ชีวิต in ภูเก็ตมันโก้ยังไงบ้างคะมันโก้ยังไงบ้าง
ชีวิตภูเก็ตเหรอคะก็ถามว่ามันเป็นยังไงมันก็ slow life เราอยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่ากรุงเทพมันก็จะมีความ เป็นเมืองอ่ะวุ่นวายอย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมคะแต่ว่า
วุ่นวายเนาะ
ชีวิตที่ภูเก็ตสำหรับก้อยเนี่ยมันเหมาะกับการเลี้ยงลูกเนื่องจากว่าตัวก้อยยังไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองภูเก็ตก็จะอยู่ออกไป ห่างเมืองออกไปนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็ทะเลเขาก็จะยังได้แบบว่าโตในแบบอากาศที่มัน บริสุทธิ์กว่าในกรุงเทพนิดนึงแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องของ facility ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกรุงเทพแต่สิ่งที่ดีคือธรรมชาติมันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เรายังได้พาลูกออกไปแบบเล่นดินเล่นทรายได้เจอทะเลอยู่อะไรเงี้ยสำหรับก็คือมันดีกับการที่เราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอะไรเงี้ยกับธรรมชาติ
ตอนนี้พี่ก้อยถือว่าเราเป็นคุณแม่ full time ใช่ไหมคะ
ใช่นะก็ ถือว่า full เนาะเพราะว่าเราก็แบบว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับงานแบบไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่กับลูกเป็นหลักแต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย การทำงานของก้อยก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตเหมือนเราก็จะอยู่ในออนไลน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำช่อง YouTube ทำคลิปรีวิวอะไรต่างๆใน Instagram ในออนไลน์ต่างๆเนี่ย
ล่าสุดพาเห็นพาน้องทะเลไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชด้วย
ค่ะใช่
อันนั้นคือ ครอบครัว
ค่ะ คือตั้งแต่ทะเลเกิดยังไม่มีโอกาสได้พาไปเข้าเฝ้า เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วก็น้องเวลาก็เพิ่งเกิดมาได้5 เดือน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมาอยู่กรุงเทพเดือนหนึ่งเราก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับครอบครัวจะได้แบบไปเข้าเฝ้า แล้วก็เป็นมงคลกับชีวิตของครอบครัวเราด้วย เพราะว่าท่านก็แบบประทานพรให้ทะเลให้เวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างท่านได้
ให้พรอะไรยัง
ประทานพรให้
ให้พรคือทะเลเนี่ยเขาเป็นแบบ
เด็ก
เขาเป็นเด็กที่ชอบให้ดอกไม้แล้วเขาอ่ะกำดอกกุหลาบไว้ในมือแล้วตอนที่เราอ่ะไปแบบเข้าเฝ้าท่านใช่ไหมคะเราก็เอาเหมือนกับเอาพวงมาลัยเนี่ยเข้าไปจะถวายให้ท่านทะเลอ่ะเขาเอาดอกไม้อ่ะ ยื่นไปให้ท่านด้วยมือเขาแล้วท่านก็รับด้วยแบบ ด้วยพระหัตถ์ของท่านอ่ะใช่แล้วเราก็แบบว่าตกใจแบบว่าลูกเราแบบมันจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเขาก็ยังเด็กอะแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าท่านก็ทรงเมตตามากก็แบบท่านก็ลูบศีรษะทะเลแล้วก็เป่ากระหม่อมให้เหมือนแบบให้พรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเป็นแม่ก็รู้สึกแบบปลื้มปิ่ม ใช่ค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจ
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบเราก็ได้พรอันสูงสุดของชีวิตแล้วค่ะเพราะว่า สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ทรงพระเมตตากับครอบครัวเรา
อันนี้คือตอนนี้พี่ก้อยก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพ1 เดือน
หนึ่งเดือนทำอะไร
ใช่
ทำอะไรบ้างแล้วตอนนี้
กำลังจะกลับแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอหมดแล้ว
หมดแล้วใช่อันนี้คืองานสุดท้ายพอดีใช่ที่ได้เจอพี่ๆทุกคน
อ่า
คือหนึ่งเดือนนี้คือเพื่อขึ้นมาทำงานโดยเฉพาะ
ใช่ จริงๆแล้วใช่ก้อยกับพี่ตูนขึ้นมาทำงานแล้วก็มันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีค่ะมันหยุดช่วงสงกรานต์โรงเรียนปิดพอดีใช่เราก็เลยพากันขึ้นมาแล้วก็พี่ตูนก็ช่วง ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคืองานแน่นมากๆเลย ถ้าเกิดบินไปบินมาเนี่ย พ่อคิดถึงลูกไงประเด็นคือพ่อกับอยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขึ้นมากันทั้งครอบครัว
เจอ
พอมาอยู่แล้วติดใจไม่อยากกลับภูเก็ตเหรอคะหรือว่ายังอยาก
อืมอืม
ไม่ยัง
คิดถึงภูเก็ตมากกว่า
อยากคิดถึงบ้านที่ภูเก็ต
คิดถึงภูเก็ตมากตอนนี้อยากกลับบ้านมากอืมค่ะ
เวลา
ชินกับชีวิตแบบนั้นไปแล้ว
ใช่ก็คือมาอยู่กรุงเทพมันเราก็ต้องทำงานต้องบางทีเราอาจจะแบบว่าเวลามันผ่านไปเร็วเนาะในแต่ละวันมีอะไรที่ต้องทำอะไรอย่างแต่บางทีอยู่ภูเก็ตเงี้ยก็ค่อนข้างสบายตัวเพราะว่าเราอยู่กับลูกเป็นหลักอืมใช่
อ่าล่าสุดก็พา ทะเลมาออกงานก็ไม่คือไม่เคยตื่นกลัวผู้คนใด
ดูน้องไม่แตกตื่น ไม่ตื่นคน
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
ๆ
ตั้งแต่งานแรก
เขาอะคือเป็นคนที่เจอคนเยอะอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าการมาออกงานอะมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีแสงไฟมันจะมีกล้องมันจะมีเสียงผู้คนมากมายใช่ไหมคะเราก็ไม่มั่นใจว่าลูกจะโอเคไหมแต่ว่าเออพอถึงงานจริงๆอะเขาก็
ค่ะ
ก็จอยนะ
รับมือกับมันได้เขาก็ joy ใช่แล้วเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าแบบนี่คืองานนะลูกอะไรเงี้ยเราแค่บอกว่าทะเลเดี๋ยววันนี้เราไปหาพี่มิกกี้กันนะเออแล้วเราก็แบบเนี่ยพี่ๆมาหาทะเลเต็มเลยเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่ได้เป็นการทำงานอ่ะเขาก็เหมือนเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้ตั้งใจพามาหรือว่าน้องอยากมาด้วยหรือยังไง
ใช่ เขาอยากมาด้วยวันนี้ใช่ไหม
เขาบอกใช่ใช่เขาบอกว่า
คือ joy สุดเมื่อกี้คือยืนถ่ายรูปหน้า backdrop บอกว่าขอถ่ายเดี่ยว
เออ
ล่า
ขอถ่ายคนเดียวด้วย
ล่าสุดลูกบอกขอถ่ายเดี่ยว
คนเดียวด้วย
ล่าสุดลูกบอกขอถ่ายเดี่ยวแล้วก็ยืนเกาะอกยิ้มยิ้มหวานกับตากล้องไปแล้วคือแม่ก็แบบว่าแม่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมทะเลก็แบบว่าขอถ่ายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนว่าลูกจะต้องเก็บ
inner ดารามาหนึ่ง
ไม่
ท่ายังไง
ไม่เลยค่ะคือเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าเราต้องไปบังคับเขาอยู่แล้วอยากให้เขาสบายสบายตัวใช่
เป็น แต่ inner ดารามันมาเองอะเนาะ
ศิลปินมัน
ก็ว่าเขาเหมือนแบบว่าเวลาเขาเจอคนน่ะแล้วเขา เข้ากับคนได้ง่ายแล้วเขาก็อยากแบบทำให้คนรอบข้าง happy อะไรเงี้ยสมมุติถ้าแม่บอกให้ยิ้มหวานอ่ะบางทีไม่ยิ้มนะ
เอาเนอะ
แต่พอพี่ๆบอกเงี้ยยิ้ม
ก็ยิ้มเออเลิศ
ใช่
รับแขกเก่ง
ใช่
รับแขก
รับแขกรับแขกใช่ใช่
แต่ว่าจะได้เจอจะได้กลับมาอีกไหมสำหรับ
อีกกี่เดือนถึงจะขึ้นไป
อีกกี่เดือนดี
อ๋อเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่พี่ตูนก็กลับมาแล้วใช่ค่ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ ภูมิใจไหมโซเอาไปแล้วนะ
แป๊บเดียวเลย
พ่อก็ดีใจ พ่อก็แบบเออพ่อเขาก็คิดถึงแฟนๆที่แบบไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่มานานอะไรอย่าง
เออ
น้องทะเลจะขึ้นเป็นเกสไหมคะ
เงี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ขออยู่นะ
อ๋อ
บอกว่าอยากร้องเพลงกับพ่อแล้วช่วงนี้ก็คือเห็นไมโครโฟนก็คือหยิบคว้าแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่า รอลุ้นนะ ลุ้นนะ
มีเริ่มซ้อมไหมแบบ
เพลงของพ่อใช่ไหมคะ
เออใช่
ให้ฟังเพลงพ่อแล้วก็
ค่ะ
ที่บ้านมันจะมีเหมือนกีตาร์แบบกีตาร์เด็กเล่นน่ะเขาก็ชอบเอามาถือแล้วก็เอามาเล่นเอง เขาร้องเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อได้
เออ
แบบว่าท่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยาวมาก
รอดูเพลงนี้บนเวที
เอาดูเพลงนี้
โอ้
อย่ากดดัน
กดดันละกดดันกดดันแม่นะเพราะว่าแม่ต้องไปสอนก่อน
เออโอเคนะ
เออแต่คิดว่าจะได้เห็นไหมคิดว่าแฟนๆน่าจะรอดู moment นี้เหมือนกัน
คิดว่าคิด
ขึ้นแหละแต่ไม่รู้ขึ้นไปทำอะไร
อุ้ยก็ว่าเดี๋ยวไปรอดูเอาแล้ว
อุ้ย
อ่า
กันเนาะไม่แน่เหมือนกันแต่ว่า เขาก็ยังเด็กมากจริงๆแล้วยังไม่3 ขวบเลยอะค่ะเพิ่ง2 ขวบ7 เดือนอาจจะแบบให้เขาได้ฝึกได้เจอคนมากขึ้นบ่อยๆก่อนแล้วจนเขาแบบมั่นใจอะไรเงี้ยอืม
แต่เคยพาเขาไปดูคอนเสิร์ตพ่ออยู่บ้าง
ใช่ค่ะเขาก็ enjoy ชอบแล้วก็ ดูได้เลือดพี่ตูนมาเยอะก็ว่าเอออยากแบบร้องเพลงอยากเล่นกีตาร์ตามพ่อค่ะ
โอเคนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อย ทะเลวิ่ง